สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกแก้วเรวดีนะคะ สวยๆง่ายๆนะคะ นี่นะ นี่นะคะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 95 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 45 เซนติเมตรค่ะจำนวน 2 เส้นค่ะ เรามาทำกันค่ะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 95 เซนติเมตรนะคะ นี่นะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามานะคะ ให้เดื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรค่ะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ แบบนี้นะคะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวนะคะ ขึ้นด้านบนนะ นี่นะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับมาค่ะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นี่นะ เส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่ 3 พับเฉียงมา เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ ปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไป นี่ค่ะ นี่นะ เราก็จะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะคะเอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ มือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้นะคะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนแบบนี้นะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนี้นะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้นะคะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมาสอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่3นี่ค่ะ รวบเข้ามาให้กระชับนะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นนะคะ นับ1 2 3นะ พัดข้าม3เส้นค่ะ นี่ค่ะ จับพัดข้าม3เส้นมา พัดข้าม3เส้นนะคะ จับพัดข้าม3เส้นมานะ นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนี้นะคะ เอาเส้นนี้ค่ะ จับพัดมา สอดเข้าไปในรูที่1นี่ เส้นถัดมาค่ะจับพาดมาค่ะสอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่3นี่ค่ะ ให้ได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะ แล้วเราก็ดึงค่ะดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะดึงเข้ามาให้กระชับเลยนะคะ นี่นะ นี่ค่ะในแบบนี้ เราก็สอดลอด3เส้นไปนะคะนี่นะสอดลอด3เส้นตามแนวริบบิ้นไปแบบนี้ค่ะ สอดไปเลย นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ พลิกกลับมาด้านนี้นะจับริบบิ้นมา นับจับมา1เส้นนะคะ พับมาแบบนี้นะ นับ1นับ2นับ3นะคะสอดรูที่3นะ พับแบบนี้เลยนะคะนะ สอดรูที่3ลอดมา1เส้นแบบนี้ นะคะ ดึงมาแบบนี้เลยนะคะ เส้นถัดมาค่ะดึงขึ้นไปแบบนี้ พับลงมาค่ะนี่ค่ะ พับมาตรงๆแบบนี้เลยนะสอดรูถัดมานี่ค่ะนี่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะวนไปแบบนี้ ดึงลงมานะคะ นะคะ ได้แบบนี้นะคะเราก็ค่อยๆดึงนะ ดึงปรับทีละเส้นนะคะดึงไล่มา ไล่ทีละเส้นมานะคะ นี่ค่ะดึงไล่มาทีละเส้นเลย นี่ค่ะ ให้ได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้เราก็จับตะแคงด้านนี้ค่ะ พับขึ้นไปนะคะพับเป็นมุมแบบนี้ปล่อยลงมาก่อนนะคะจับม้วนมาแบบนี้นะคะนะแล้วก็พับมาด้านหลังข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะ มาสอดรูนี้ นี่ค่ะดึงมาแบบนี้นะคะ พับมานี่ค่ะปล่อยมานะคะม้วนมา บิดลงมาค่ะ นี่ค่ะเส้นสุดท้ายนะคะ จะบิดมา นี่นะคะสอดลงไปในรูนี้ แล้วก็สอดทะลุลงไปด้านล่างนี้ค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ นี้สอดเสร็จครบทุกเส้นแล้วนะคะแล้วก็จัดแต่งนะ แต่งให้สวยนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ ได้กลีบสวยๆแบบนี้เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนอีกครั้งหนึ่งค่ะนี่ค่ะ พับสอดกลับขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะ นี่นะ ได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้เราก็เปิดเส้นนี้ออกค่ะ จับริบบิ้นมาด้านนี้ค่ะ พับลงมาด้านนี้นะคะ สอดลงไป นี่นะดึงมาแบบนี้ นะคะ พับมาด้านนี้ค่ะ บิดลงมาแบบนี้ นี่ค่ะได้แบบนี้นะ พอเราสอดเสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็พับสอดขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ พับสอดกลับขึ้นไป นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ค่ะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 45 เซนติเมตรนะคะจำนวน2เส้นนะ ที่เราตัดเตรียมไว้นี้นะคะแล้วก็สอดขึ้นไป นี่ค่ะให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะคะ ทำมาด้านนี้ค่ะ บิดเป็นกรวยมาแบบนี้นะคะ สอดลงไป นะดึงมา ก็จะได้แบบนี้ค่ะ อยู่ที่เราดึงนะคะดึงแน่นดึงไม่แน่นนะตรงนี้นะคะ เราก็ดึงให้สวยดูว่าสวยงามนะคะแล้วก็ ดึงตามที่เราชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็สอดใต้ปลายริบบิ้นนี้ขึ้นไป นะคะ นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง อีกเส้นหนึ่งค่ะ อีกเส้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย สอดขึ้นไป นี่ค่ะ นะคะ เส้นสุดท้ายนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็สอดใต้ปลายริบบิ้นนี้ นะคะ กลับขึ้นไปนะ เสร็จแล้วค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่นะคะ เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกแก้วเรวดีนะคะ สวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ